ดีค่ะ พาชม คลองน้ำข้างบ้านที่กลายเป็น ลานน้ำแข็งนะคะคลองน้ำแข็งไม่ใช่ลานน้ำแข็งโทษทีค่ะพูดผิด นะคะ ก็จะประมาณนี้ ปีนี้คือไม่ไม่เย็นมาก ขนาดไม่เย็นมากนะกลางคืนก็ลบสิบกว่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นกลางวัน แล้วก็มีแดดก็จะลบประมาณ สี่ถึงห้า องศาจ้ะ ฟังเสียงน้ำไหล ธารน้ำแข็งค่ะ